อ่าเพื่อน
อีกอันหนึ่งอยู่นะเสร็จเดียวกันกับตัว Welcome Drink กับมาอยู่คำที่สอง
กดไหม
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
จะเป็น water
ต้น
เชฟ
ส้มด้วยนะครับ ครับเป็นม็อกเทลกับไวน์
The right side we have a tomato butter. The middle is miso.
ฟรุตนะครับพวกผลไม้
ต้มนะฮะให้ตัวซุปอาจจะขึ้นยากหน่อยว่า
ครับผม
แล้วก็โซนนี้นะครับจะเสิร์ฟกับตัวความสีเขียวไปได้หมดเลยจะเป็นสีน้ำตาลนั้นเลยนะแล้วก็จะเสิร์ฟเป็นตัว finger lime หรือว่ามะนาวคาเวียร์ครับเดี๋ยวแนะนำให้คลุกกันก่อนทาน
พร้อมกับตัว
อะไรครับผม โอเคครับผม ไปสองคนแล้วนะกินสองแก้ว
เขาจะพอปด้านในปากนะคะใน
ของประเทศโปรตุเกส
อืม
คือเหมือนกับ
You enjoy.